โอ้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 
เขาจะไปเปิดประตูเขาจะไปเปิดประตูเหมือนเดิม
โอ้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 
เขาจะไปเปิดแล้วนะ
เขากำลังจะไม่เปิดแล้วนะ เอ้ยทำไมมันวิ่งช้าวะตรงนี้
เขาจะไปเปิดแล้วนะ
โซนิก โซนิกโดถูกขัง
โซนิกโซนิกตื่นเร็วโซนิกตื่นเร็ว
หนี
เขามีอีกนะ โซนิก ไปดีกว่า
หนีมันจะเขาจำทางไม่ได้ทางนี้โอเค โอเคนะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมพิซซ่าสุคนนี้ก็เดิมเพิ่มเติมคือมาเล่นแบบเดิมนั่นเองเพิ่มเติมตรงไหนวะครับ EP 2เลยอาจจะออกจากเมื่อกี้เลยครับโซนิกมันจะวิ่งไล่มาตรงนี้ใช่ไหม
หายอ่ะมันจะว้าไปตรงนู้นเลย
เขามองไม่เห็น มันจะไล่มาจากโอเค
Where you been?
มันจะไล่มาจากเริ่มต้นเหรอ มันจะไล่มาจากเริ่มต้นเหรอ
ไม่รู้แต่เมื่อกี้เขาเห็นคนตายอ่ะ
โซนิกโซนิกไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแปลว่ามัน โอเค
เราได้เงินเยอะแน่นอนเพราะเราไป
ใช่แล้วไปเปิดประตู
Still find some lying around.
แต่เงินก็ยังไม่เด้งเลย แต่เดียว
มันช่างดีจริง
You're gonna tell the suits you're running this on a 20-year-old right?
คนไม่ทำอะไร
เย็นกินอะไรกันเดเด
ๆอืม เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ อันนี้
แล้วก็มีข้าวผัดข้าวน่ะเหรอ
เออไอ้นี่ไง ไอผีโง่เนี่ย ไอผีโง่
กินอะไรค่อยกิน แล้วพรุ่งนี้จะกินอะไรอ่ะ
ที่อันตรายที่สุด
เดี๋ยวอยากกินอะไรได้ไปซื้อของเตรียมไว้เผื่อก่อน
แต่เขาอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครฆ่าเขาได้ใช่ไหม
เออ
ทั้งผีก็ตาย มันเป็นกรงล้อไงไม่เห็นเหรอมันเป็นกรงล้ออ่ะ
อาฮีเออว่ะ มันเป็นกรงล้อมันน่าจะเข้าไปแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ
แบบอยู่ผีแบบใกล้ชิดคุย
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วว่าไงไอ้หน้าขาว ไอ้หน้าขาว ไอ้หน้าขาว โอ้ย
ทาแป้งโยคีใช่ไหมเราอ่ะ
<laughs>
โอ้โห จบแบบอนาถแม่งเข้าในกรงนั้นอ่ะ อ้าวรอดเฉย ที่อย่างนี้ได้เงิน200
We'd like you to test You volunteer?
ซื้อทอดไปด้วยละกัน แล้วก็ซื้อพิซซ่าไปด้วยเผื่อหิว แค่นี้ไป
เผื่อมีด้วยหนึ่งค่ะ
พิซซ่าพิซซ่าซื้อพิซซ่าจนกระเป๋าจนหมดตูดอ่ะ
พิซซ่าจะหมดตื่น งำงำอะไรเนี่ย
Clean conscience.
นี่มันอะไร เฮ้ย นี่มัน Siren Head หรือเปล่าป่า Siren Head หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
Slender Man เหรอ Slender Man มีป่าอยู่สองอันอะที่เขารู้จักอะป่าเอ้ยเอ้ย มีหลายอันอยู่นะ แต่ว่าเขาว่าเด่นๆเลย Slender Man กับ Siren Head
That's still partially true. But war is
เพราะ Slender Man
So is human trafficking.
เออจริง
Work for DARPA, Mark. You work for the
นี่ไงรถพังเอ้ย Siren Head เอง Siren Head มีรถพังด้วย
Pretty sure World War
ใช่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 ปะ Siren Head มันจะทำรถพังถ้าไปเล่นในเกมนะ
If you ask him, I don't
เฮ้ยทะลุเข้าได้เหรอเอ้ยทะลุได้ อ๋อไม่ทะลุได้แล้วก็ไม่มีอะไร
มีแคมป์ไฟด้วย
เอ้ย
กระต่าย
มีคนตายเอ้ย Siren Head จริงด้วย
Don't win wars.
เป็นยังมัน
เขาเพิ่งเห็นแคมป์ไฟเขาเพิ่งเห็นแคมป์ไฟแค่ประมาณ5 วิอ่ะ
<laughs>
0.0 วิแล้วก็ตัด
นี่ไง Siren Head
Start packing. A little more specific.
ตกไปอิโอนิโชดพอยโก
ประกายแสง ประกายแสง
<laughs>
จะเขียวแห่งโคโนฮะยาคุโระ
อันนี้ไม่ใช่ทำไม่ อันนี้ไม่ใช่ทำเสียงสมมุตินะ อันนี้กินจริง อร่อย อร่อยจังเลย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเจ๊ the Killer
แบบฆาตกร
เจ๊ the Killer เมื่อกี้เจ๊ the Killer ป่ะ
เราไม่รู้แต่ที่รู้
นี่ไงเจ๊ the Killer เจ๊ the Killer ใช่ใช่เจ๊ the Killer คือผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ คือผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าผมอยู่ อร่อย
ออกมาแล้ว
อร่อย
ไอพี่ไม่เห็นเสาเองเห็นเสาที่มีไฟบ้างนั่นแหละเขาเอง เสาที่มีไฟอ่ะ เป็นไรบูชาเสามีไฟเออไปเขียว
<laughs>
มันกระโดดไม่ได้มันตาม
จุกจุก
กระโดดได้แค่เนี้ย
จุก จุก ผมมันสายจุกอะ
ทีอย่างนี้ได้มา500ทีอย่างนี้ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จะไม่ได้ได้แต่100ประกายแสง
Rendezvous
ตีตอตีตอ
Now the country's in chaos.
ตีตอตีตอตีตอ
The insurgency is mostly remnants of the military dictatorship that ran this place until about 2 months ago.
ตีตอตี ตอ ตอตอแต่ แต่แต่แต่ นี่อะไรอะไร 51ปะเนี่ยหรือแมปอะไรวะ
And their popular support is primarily in the north
แบบ มันนะเข้าไปดูใกล้ๆดิ
near the Russian border.
ค้ อนโยเย ทอหรือเปล่าทอ
Problem is their forces are well trained.
เขาจำได้ว่า แบบนี้ มันจะให้ดาวแต่ละคน
To turn this whole thing into a civil war.
นะ ช่วยด้วย อยู่ในโลกเอเชียเขาตาย
Moldova. Russians had it, lost it,
แต่เขาก็ฆ่าเองก่อนตายด้วย
became independent.
เฮ้ย
It's struggling internally.
เฮ้ย เราเพิ่งปลดล็อกแบบ Siren Head
On one hand, you have an insurgency made up of the regime's former elite soldiers.
เปล่าวะ แบบที่เราจะไม่ปลดล็อกคือแบบนี้
They're well-trained and dangerous.
แบบนี้
On the other, you have most of the population
แบบนี้ แบบนี้
who are tearing down the regime's flags and demanding a new government.
แล้วก็แบบ
Civil unrest, as complicated as it is,
เฮ้ยนี่ นะคุณครู
is business with live good.
บราวนี่ด้วยเหรอคุณครูบราวนี่
This thing is getting
ครูบราวนี่
ใช่เหรอ ดูตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง
ไม่รู้ คือบราวนี่ ไฟเขียว
เรา เคยเล่นเฟดดี้เคยเล่นอันนี้
I can't send this to anybody we Everything is a joke.
โซนิกก็ด้วย
People are going to hear Sergeant, look this up.
เขาไม่เคยเล่นอมูอุสอะ
มันมีด้วยเหรอมองอุด
I'm sure there's some scientific explanation for what's on these feeds, and until you give it to me, I'm not setting up a chain of command.
อมู อุส ตุ๊ด ตุ๊ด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  ตุ๊ด
You done? Yes, sir. Get out of here, see those things right outside.
ตุ๊ด
Sir.
ตุ๊ดตุ๊ด
Nobody here has much heads handle this.
ตุ๊ดตุ๊ด
This thrown a wrench into our entire operation.
H U
เจเดอะคิลเลอร์
อ้าว ตีแบบตอนแบบนี้มาบ่อยนะเราอะ
วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมจันทร์อังคาร
เขาไม่เข้าประตูอะไม่ปัญหาไม่เข้าประตูไม่อยากรู้เขาจะได้เงินเยอะเท่าไหร่
เขาจะไปจุกกับเจเดอะคิลเลอร์
เขาว่าได้เงินน้อยนะจูกอะไม่ลองไม่เข้าประตูดิ
Do you mind? I'll spot
รู้นะมันสายไปหรือเปล่าเพราะเขาเพิ่งเข้ามาในประตู
Five
ผมไม่สายว่ะเห็น
in the camp
ไฟเห็นเสาที่มีไฟสีเขียวไหม
last 3 weeks. At first, our signals intelligence
ไม่เห็นอะ
interference.
ไม่เห็นเลยเนี่ย
It's not interference. I don't think you're gonna fly me all the way out here for interference, so
เป็นจุ๊บ ว่ะ
you wanna tell me what you see?
จะได้เงินเยอะ
มา
No, I'm
โอ้ทำอะไรอ่ะเล่นเปียโนตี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 อ้าว
ดิมาดิ
เขาได้เงินมา50เองมั้งเนี่ย
Three others.
เขาได้เงินมา
The last
มา มา
บาท
มาหนึ่ง
This is Fran Madison.
เฮ้ยเขาได้เงินมา
สิบ
200 บาทตอนที่เขายังไม่เข้าประตูได้100ตอนที่เขาเข้าประตูไปแล้วได้200ได้100ได้200
It's an ACIS. Basically, you
ประมาณ260 ได้
เจอเดอะคิลเลอร์อีกแล้ว
แล้ว
ครั้งนี้เขาจะลองอยู่ในลิฟต์ดูเขาจะไม่เข้าไปเขาจะลองอยู่ในลิฟต์
เขาจะจับไปเลย แค่เป็นเสาไฟที่มี ไฟ
เขาจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากเต้น
เรา
มันไม่เชิงว่าเต้นนะมันแบบเบื่อหน่ายลูก
เนี่ยเออเขาเต้นไปด้วยถือไฟไปด้วยเอาโบกไฟนิดนึงเอาโบกไฟเอาโบกไฟ
โอ้โอ้เซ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 
Two
โดนแน่
3 days ago, we conducted a raid in mid-city. Communications were intermittent. One of our guys got separated from the group.
อาโบก
We ended up killing him.
อาโบกไฟ
ว่าแต่นะเมื่อกี้เหมือนมีใครอะไรเออยู่หน้าบ้าน
อาโบกไฟ
เมื่อกี้เหมือนมีใครเล่น E I U อยู่หน้าบ้าน
ไอโอยู
เอโอคือว่าโกเซออะไรนะจำไม่ได้ละโอคือว่าโกเอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวติด เอ้ยอย่าร้องอย่าร้องดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันนะนะนะ คือว่าโกเซอร์พี่ อุ้ย Siren Head มันคือ Siren Head
หลังๆเจอกันบ่อย
รู้สึกมันชอบเรานี่มันเจอกันบ่อย
อยู่ที่อาจจะที่สุดคือพุ่งจ้าที่ไฟสี
จุดสูงสุดของชีวิตที่โดดเดี่ยวหรืออ้างว้างภายใต้ความอย่างไร้ชีวา
ครับ
ศักดิ์ศรี เกียรติยศ
เอ็งเห็นทุ่งหญ้าเอ็งเห็นทุ่งหญ้าที่มีไฟสีเขียวปะ
ไหนวะ เขาไม่เห็นเลยอ่ะ เอ็งอยู่ไหนอ่ะ
My response from now I am growing military contract shop.
นะ
เขาว่าแค่ทุ่งหญ้า
Genocide
มันออกมายังว่า Siren Head อะ
ยังว่ะ
มันออกมาแล้ว เห็นเขาอยาก
As nightmarish as the literal
เขามีเงินอยู่1,200แล้วเขาซื้ออะไรดี
ก็มีเงินอยู่1,700
ก็ซื้ออันนี้ดีกว่า แล้วก็ซื้อ
Thinking name phone. Beyond that.
ซื้อ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ซื้อ
Figure out what this is.
อัน นี้ละกัน พอดีคนมันรวย แล้วก็300 บาท โอเค หมดตูดแล้ว
เอ็งรู้ไหมว่าเอ็งจนกว่าเขาอะ
เอ็งมีเท่าไหร่
เกือบ2,000อะ
เยโดตึงเกินหน่อยเยโด อ้าว วันนี้เราเอาโคมไฟมาเยี่ยม
Technology for a long time. We're Years away from a working prototype.
อ่ะ
พิซซ่ามีไหม
อัน
ตั้งร้านพิซซ่า
พิซซ่าไม่มี ไม่ได้ซื้อพิซซ่ามา ตังค์หมดแล้ว
The regime spent
ตังค์หมดแล้วเหลือ300 บาทอะตังค์หมดแล้วโอ้ยเอ้ย
legislation.
เปิดไอ้นี่ไว้ก่อน
ฉันจะหา
เปิด barrier
ข้อหาพิซซ่าไปฉัน
Oh, okay.
ฉันจะพาแก
เปิด
ชายผู้หญิงคนนี้ก็ ลงแล้ว
Let's say it is.
เปิด barrier
How do you account for the cause of death?
Some kind of shock delivered directly to the victim.
ไม่ช่วยเลย
เปิด barrier ก่อน แล้วก็หนี
You know, this must be
เอ้ยมันอยู่ข้างในเดี๋ยวเขารอ barrier เขา cooldown เสร็จก่อนเดี๋ยวเขาจะไปห้าวกับมัน
Your technician's job is to find the facilities equipment.
โอ้ยอย่าไป ดูเลยอย่าดูนะ ไอ้ไม่ทันเขา สื่อโล
Your job is to find the energy.
อา ซูเม
To see the energy. The locals from hearing spirits, so they see spirits.
ตะกาชิปิโต สื่อ ได้โล
Everyone is biased.
เอาบักกะกะซื้อเด
So my answer to you right now is that we lack data.
เอ้ย
คนกำลังตาย
ตาย
<laughs>
เงิน
บอย
เงินฉัน
<laughs> บอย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 
First of all, you need a kill shot.
บอย
ปายุ
บอยเด้อ
ปายุ ปายุ
อายุวันโน
สุขังพลัง โอ้ย
โอ้
About this
ไอตัวนี้อีกแล้ว เกลียด
hyperspectral camera.
มาบ่อยนะ
จะตบมันเลย
More powerful version of the helmet camera
มาบ่อยนะเราอะ
เออหลัง
Sees deeper and farther into the spectrum than light.
เราไม่เข้าประตูที่เผื่อได้เงินโอ้ยเขา ได้เงินมา 2,000
Visible to anything If there's something there, it's Can you mount this thing?
เออ มันกระโดด
กินก่อนเลย
มันกระโดดขึ้นเสาไม่ได้อะ
We run missions in the city every day.
อาซือเบบ
กระโดดขึ้นได้
แล้วผัดซีอิ๊วกล่อง
กระโดดขึ้นได้แต่ต้องรอเจเดอะคิลเลอร์มันเดินมาก่อน
ก็ผัดก็อุ่นผัดซีอิ๊วไงแล้วก็ผัดข้าวไงที่เหลือข้าวสวยยังมีอยู่
ผมคือเสาไฟเอ้า
So you
มันกระโดดขึ้นมา
If you want that kill shot, you need fast reaction time. Technician, you write
ประตูอีกหนักโอ้
They're gonna get you close to this thing. You get me a kill shot.
โอเค เราขึ้นมาบนนี้ได้
วันขึ้นไป
Virginia without unpacking.
เราช่วยเด็กเพื่อน
โอ้ย
มันไอทีม
จะไปจุก ผมมันสายจุก ผมมันสายจุก
ผมมันสาย
ผมมันสายจุก ผมมันสายจุก
เสา มันสายเสา
สายจุก
ผมมันสายเสา
สายจุก สายจุก
สายเสา
ผมมันสายจุก
What I was.
ผมมันสายจุกโนหนึ่ง
อือหือใส่จุกนอนหนึ่งด้วยอืม
ก็ได้เงินมาสอง ก็ได้เงินมา200แต่ตอนนี้ก็มีเงินอยู่2,000
Team heard you were installing a camera on our truck. Which was fine if he just ripped out that 50 cal, man.
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
You take him down to Big Guns to put up a camera?
ที่กี่นาที แล้วเนี่ย
The only place large enough to mount the
14แล้ว
You guys get that, right? No, it sounds like a terrible idea.
เออ ประมาณสัก20ก็ พอละ
We put it
เออ20ก็พอแล้วล่ะ
Fine. You get that.
คลิป
แบบอะไรอยู่ เนี่ย
Dances with Brian.
นี่มัน
แบบไดโนเสาร์
เอ้ยเออ Jurassic Park ใช่ป่ะเนี่ยไอตรงเนี้ยจำได้ Jurassic Park เฮ้ยเขาเข้าไม่ได้
Guys know
เอง
ทำไมพวก
Klein's team built that truck.
เอง
เขาเข้าได้ถ้าเหยียบหัวเพื่อน
Klein works over at
ใช่ใช่ใช่แล้ว แต่เขากลับเข้าไปไม่ได้ เขากลับเข้าไป
เป็นอะไร
แม่งกลับเข้าไปไม่ได้แต่ โดนมือเสาสี่
Good to see you, Captain
<laughs>
Sporting tougher, lighter weight armor. They design mechanical rodents do the heavy lifting around here so you boys can sustain yourselves tomorrow.
เอาพิซซ่าไปฝากเพื่อน ดีกว่า โอ้โห เงิน เอ็งไม่เงิน เขาโคตรสวยอ่ะ
Matter of fact, Dr. Klein himself
2,222 อ่ะ
Kevlar
<laughs> เอาพิซซ่าไปฝากเพื่อนด้วยสองอันไป
protects your balls.
บาท
So I would think there'd be nothing but goodwill in this group for Dr.
พอจะมาตรวจ ไม่ใช่กิน
Klein.
เอาเพื่อนเอาไหม
บาท
เราแจกพิซซ่าน่ะเราแจกพิซซ่า
Have your men fall back.
เอาไหม
เพื่อนเอาไหม
เฮ้ย ไดโนเสาร์กินพิซซ่าไหม
ไม่เขาซื้อของอะไรเลย
Our group 8 or 10 times over.
ไดโนเสาร์กินพิซซ่าไหม
You go out with the assault team, you go.
เรา ขับรถไปเก็บกินซะ
<laughs> ไดโนเสาร์กินพิซซ่าไหม
That's great. Help us out with family
สร้างบาเรีย
combat missions.
มันเข้าไปใน
Sir, I'm not a terrorist.
กรงจูราสสิกพาร์คตื้อตื้อตื้อ
If you're not carrying an M4, I can carry one if you like. Ranger, we gotta get Dr. Klein out in the field so he can track the target for us and get us the kill shot.
อ้าวเองแล้วทำไมเองไม่อยู่อ่ะเออ
It's operation.
ประตูมันปิดแล้วนะ
Your arms. It's gonna work.
แต่เขาเพิ่งเข้ามาน่ะ
Let me tell you something. Sergeant Davis.
เฮ้ยแมปอะไรอ่ะ
That's the best one.
แมปเทพเจ้า
อมงอุสแน่เลย
มันจะออกมาฆ่าเราบอกว่าวะมันจะออกมาฆ่าเราบอกว่า
อมงอุส เฮ้ยมันอมงอุสชัดๆเลย
เทพเจ้า เทพเจ้ามากินเอ้ยเออว่ะเหมือนมันเหมือนเป็นไอ้นี่เลยเออกินพิซซ่าไหมเราให้พิซซ่านะกินพิซซ่าไหม
Like it.
ไปกินเว้ยอมงอุสจ้ะ impostor
เอาเห็นเพิ่งไปอวกาศมาเอาพิซซ่ามาฝาก
เฮ้ยเพื่อนไม่เอาหัวไปแล้วไอ้กูดิเพื่อนไม่เอาหัว
นั่นไงกูว่าแล้ว
ตืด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 
เอาแล้วสีอื่นนะเอาสีอื่นตายไปแล้วเหรอ
You two hit it off big time.
อ่ะแม่งขึ้นมาข้างบนได้
ไม่เองสีอื่นนะไอสีดำสีแดงอะไรน่ะสีเหลืองอะไรนั่นน่ะ
Yeah. So can you?
ไม่มี แค่เอามาใส่ตู้โชว์
Obviously, Nothing you mean about the con.
โดนแดกไปแล้วหรือเปล่า
เนี่ย
<laughs>
โอ้โหเอามาพูดกับ ดีนะเข้าทัน
Press from DC.
กินพิซซ่าไหมเราให้พิซซ่าเอาเปล่า
Saw your names on the mission roster. Knew this was your top priority.
เรามี star platinum เอาไหม ชอบอ่ะดิดู
Put them two in the beds both.
ตุ้ม
ยำยำยำ ยำยำ อ่ะ
You don't have to worry about that. I'm not worried about you, Doc.
ยำ
I'm worried about it.
นโมนโมขอแบบดักที่มันเขียนว่า
ยำ ยำยำ
เฮ้ย
What do you think?
เพราะแบบนี้ไม่เอาแบบ พวกสัตว์พวกแบบ monster ทุกตัวจะมารวมกันนะ
ใช่เหรอไม่ใช่หรอก
ต่อ
มันให้เรามาพักแน่เลย
ได้
ซื้อของก่อนดีกว่า
Estimated 1,800 hours, Utah team
แป๊บนึงนะ เออเขาเพิ่งรู้นั่นแหละข้างบนมันขึ้นมาได้ด้วย
when they were engaged
อะไรเนี่ยก้อนกลมๆ
We managed to hear most of their chatter during the firefight.
มันขี้
เดี๋ยวเขาจะ ลงเอ้ยเดี๋ยวเขาซื้ออะไรดีเอ้ยเขาไม่มีอะไรต้องซื้อเขาขึ้นเออมัน
But your comms were unreliable.
ขึ้นข้างบนได้ด้วยปะ
Five-story apartment building here.
เออ เพื่อนเราไป
We take what's left of Utah team
เดี๋ยวเราเข้าลิฟต์ก่อนเดี๋ยวเขาเข้าลิฟต์ก่อน
northwest corner apartment. We're going to be knee-deep in an insurgent-held area of the city,
เข้าลิฟต์ เข้า ลิฟต์ก็จะกับจุดเกิดตรงนู้นอ่ะ
so we should expect a fight.
ใช่เหรอ
One last thing.
เออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Before our guys were grabbed, they radioed in that they saw what we are now calling
เขาบอกแล้ว
เอ้าเขาก็นึกว่ามันให้พักซื้อของอะไรอย่างนี้
Dr. Quick extraction. You get our guys and you get out.
พวก monster ลูกตัวดำอยู่
However, if engaged, Neutralize an anomaly in the area.
เขา
Neutralize.
คนไป เขารีบ
How? Well, what are we dealing with here?
We believe it's an enemy soldier advanced
ก็ปืนที่เลย เขารีบ
So be certain to
ฉัน
Anomaly.
จะ
Technology, we need to bring it back as intact
นาทีละคลิปเนี่ย
งำอร่อย
Agent Madison.
งำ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 อร่อยจังเลย
บอกว่ากี่นาทีแล้วคลิปอ่ะ
อร่อย คลิปเหรอ 19แล้ว
Team 1, do the extraction.
เอ็กซ์สักตาเดียวก็พอละ
Comms, what you
แล้วเขาต้องไปพักสายตา จุดที่อันตรายที่สุดคือจุด สวัสดีหน้าขาวทาแป้งอะไรอ่ะโยคิใช่ไหมล่ะ
<laughs>
เขาพายหน้าขาวแม่งจะเข้า เขาแป้งเขินใช่ไหมล่ะใช้แป้งโยคี ไม่หมดเร็ว เป็นฮัลโหลปูที่โตนะพี่ปู
ต้องกินพิซซ่า กิน <laughs> พิซซ่าไหม
แต่ว่าไม่กินพิซซ่าหรอกจะกินคนอ่ะครับ แต่ไม่ได้เสือสนุกรอดีกว่า สไลเดอร์หน่อย
โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สไลเดอร์
subscribe นะผมแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเลื่อนไปทั้งหมดด้วยนะครับผมก็ ส่วน VIP มีของอะไรขายบ้างอะ
All right, guys, we're going into the abandoned zone.
มีเลย
Expect a heavy insurgent presence.
เย็นแค่นี้
อันหนึ่ง ทำไมเข้า VIP ไม่ได้ ตรงนู้นใช่ไหม โอเคนะครับ48 Robux นะครับผม ไม่ดีกว่าโอเค สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่ ไม่ช้าก็ช้าไม่เร็วก็เร็วไม่ช้าก็เร็ว Let's go goodbye.